เอาละครับกราบสวัสดีแม่เอาบางปนเด็กโนสระโนเซดบาทพบกับผมเช่นเคยนะกมาชมโอมกับช่องกะแมสล็อตนะวันนี้เราอยู่กับทุนเก้าสิบสี่บาทนะอ่าเบ็ดเนี่ยผมเอาสี่บาทพอเอออย่าไป เพิ่มเยอะอ่าวันนี้ผมจะทำคอนเทนต์นะทุกคนลองซื้อฟรีดูว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวปั่นไปสักพักก่อนผมจะลองซื้อฟรีดูนะทุกคนนะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มา โอเคสวยงามยังไงต่อผมเจมาบังผมหนึ่งบาทหกสิบสตางค์ อ่าสวยงามต่อดิ ไม่ต่อเว้ยหัวทองไม่มาเอ้ยหัวทองมามารอบนี้เว้ย โอ้ย scatter มันไม่เข้าหรอกจริงผมมีลางสังหรณ์นะว่าตาเนี่ย แม่งไม่น่าเข้าแน่ๆแหละจริงๆเวลาที่ผมเล่นนานเหมือนเดิม สิบเจ็ดสามศูนย์ ห้าโมงแรงเออห้าโมงแรงครึ่งครึ่งอ่า มา มามาดิมาดิครับโอ้โหสวยยังไงโตมาไหมเอมาโอ้โหสวยงามมาอืมบังเอาไปผมเก้าบาทวายมามีตัวเชื่อมไหมหัวเขียวดีครับผมเจ็ดสิบหกบาทมีตัวอีกไหมไม่มาอีกวะเฮ้ย เก้าสิบสองบาทเนาะๆนะลูกนี้อ่า ไป สิบบาทไปเลย อย่ารอช้าเอ้ย มาเคมาอีกผมสิบสองบาทมาอีกไหมปังเข้าไปอีกผมเก้าสิบบาทวายมาดิเคมาปังผมห้าร้อยเจ็ดสิบหกบาทโอ้ ห้าร้อยเจ็ดสิบหกบาท รวมกันเป็นเจ็ดร้อยสิบสี่บาทนะโดยที่ไม่เข้า scatter เองฮะเพิ่ม bet แค่สิบบาทนี่เองมา เอาไงดีมา มามามาดิ เขี่ยซื้อแม่งเลยดีกว่าอย่ารอช้า มามาเรามารุ้นกันเลยทุกคนนะ ยี่เรามารุ้นเรามาลุ้นกันเลยทุกคนเออ มาเออสวยต่อดีครับไม่ต่อวะเฮ้ย ต่อดีครับเคมาโอ้โหสวยคิวไหลมา คิวไม่ไหลไม่มีตัวเชื่อมวายอีก แม่เศร้าใจจริงเลยเคมาผมหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาท หัวเขียวไม่ยี่สิบสี่บาทเอมาเท่าไหร่ไม่มาวะ หนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทเนาะๆมามามาไหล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 ไม่ไหลวะ นึกว่าจะแตกในซะหน่อยโอ้โหดูดิมันเพิ่งไหลมาตอนนี้ตามเมื่อกี้แม่งไม่ยอมไหลเวน เศร้าใจจริงเลยนะหกสิบบาทแล้วเออ มาไม่ นิ่งมาเฮ้ยสงสัยรอบนี้จะขาดทุน ร้อยสี่สิบสี่บาทละ เออชัวร์รอบนี้ขาดทุน ยี่สิบแปดบาท รวมกันเป็นสี่ร้อยหกสิบห้าบาทนะจ๊ะไอ้ยะ มาซื้อไปอีก เมื่อกี้เราขาดทุนไปละสามสิบห้าบาทรอบนี้มาแก้แค้นแม่งเลย เออเอาจังหวะแม่งจะได้อะบอกเลย แต่ถ้าหมดก็ชิบหายแค่นั้นเอง โอ้เออมา มาต่อมาต่อสิครับไม่มาต่อดิครับวายมาเชื่อมเคแน่ๆละลูกนี่โอ้โหหกสิบหกบาท หัวเขียวไม่มาไม่มีตัวเชื่อมวายขาดอีกแค่ตัวเดียว อะไรก็ได้ให้วายมาแถวสองอ่ะผมบอกเลยว่ามีตัวเชื่อมแน่ๆแหละ เออ นี่ไงพูดไม่ทันขาดคำนี่ไงวายมาแถวสองโอ้โห ไม่ก็นี่ มาอีกอ่ะนี่สองร้อยแปดบาท เออ โหดโหด เป็นแปดร้อยสี่สิบห้าบาทนะจ๊ะ เคปังเข้าไปผมเจ็ดสิบสองบาทมาต่ออืม ได้แค่นี้เอง อ่าเคมาสวยยังไงต่อครับ เป็นร้อยยี่สิบบาท เคมาผมเจมาดิครับแถวสองไม่มา เจไม่มาแถวสองมาเฮ้ย มาอีก โอ้จบจบไป พันสองร้อยเก้าสิบเจ็ดบาททบต้นทบดอกห้า ไปเพิ่มเบ็ดไปที่ยี่สิบลองปั่นสักพักก่อนเดี๋ยวผมจะซื้อ มา ไหลมาไอ้หนุ่มไหลมาไหลมาดิ เออหัวเขียวสวย สวยสวยสวยจะสวยหรือสวย ซื้อแม่งดีกว่าอย่ารอช้า อย่าไปรอมันผมปั่นเล่นๆเฉยๆเมื่อกี้เขาเรียกว่าอะไรปัดเศษปัดเศษ มา ได้ก็ได้เสียก็เสียได้ก็ ถ้าเสียก็อันเนี้ยเอาประมาณสามร้อยกว่าบาทนี่แหละแต่ถ้าถ้าได้ก็โอเคก็ก็ได้อะเอาแค่เนี้ยตาสุดท้ายพอจบ สวยเว้ยหัวฟ้าเต็มจอนี่ เอ้ยโอ้โห เต็มจอไปเลยครับผม สี่พันสี่ร้อยสี่ บาทโอ้สี่สี่สี่ใครอยากสี่ก็โทรมานะ อืม สี่พันสี่ร้อยสามสิบหก บาท มาอีกสี่หมุน อ้าวโอเคหัวเคี้ยวมาอีกแล้ว นะจ๊ะ มา มา โอ้ย เออสวยร้อยห้าสิบบาทเจมาปังผมสิบสองบาท โอเคซิกเลต <laughs> มารางวัลรวม สี่พันเก้าร้อยแปดสิบสอง บาทนะครับทุกคน <laughs> อ่ะสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้ช่องกำแมสเรอร์วันนี้เราบอกมาครึ่งหมื่นเลยนะ อ่า ห้าพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมทุกคน บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ